ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับของ ไม้กันสั่นครับเขาเรียกว่าไม้กันสั่นแบบ3แกนนะครับ gimbal ของ ที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือหรือว่าใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ ของเดิมผมก็ใช้ตัวนี้แหละครับใช้ Smooth X ของชิยุนนะครับชิยุน Smooth X ตัวนี้ มันก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับแต่ว่า มันจะมีแค่2แกนครับ แกน ซ้ายขวาแล้วก็ แกนแนว เลเวลหรือว่าแนวระนาบแค่นั้นเองนะครับ มันจะมี2แกนเพราะฉะนั้นจะเจอปัญหามันจะไม่นิ่งครับตัวนี้เวลาถ้าจะใช้งานสมัครเล่นได้อยู่นะครับ จะใช้งานเซลฟี่ทั่วไปใช้งานทั่วไปได้อยู่ แต่ถ้า จะมาใช้งานแบบมือโปรมืออาชีพ จะถ่ายภาพให้มันนิ่งๆ smooth smooth ไม่ได้นะครับตัวนี้นะ ใช้งานแบบเด็กเล่นได้อยู่ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเวลาถ้าเรากรณีเราไป ถ่ายทำคลิปมาตัดต่อคลิปต้องการภาพที่มันนิ่งมัน smooth ไม่ ภาพไม่กระตุกขึ้นลงอย่างเงี้ยมันก็จะ ตัวนี้จะใช้ไม่ได้ตัวนี้ก็จะ ล็อกในระดับแค่แนวนอนแค่นั้นเองตัวนี้นะครับ เพราะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องถ้ากรณีเรา ต้องไปใช้งานในระดับมืออาชีพนะครับไม่ใช่มือสมัครเล่นแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าซื้อมาเซลฟี่เลยอย่างนั้นก็มันไม่จำเป็นนะครับ เราใช้อะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ากรณีเราทำคลิปอะไรอย่างนี้ก็ ต้องการชิ้นงานที่มันนิ่งนะครับ ไม่สั่นไหวเวลาก้มเงยอะไรอย่างนี้ไม่ตก ภาพไม่ตกอะไรอย่างนี้ก็ ตัวนี้เลยตัวนี้นะครับผมก็สั่งมานะครับ เป็น ยี่ห้อของจีนอีกครับ ตัวนี้ผมเคยสั่งของ gimbal ของตัว ไอ เวลาถ่ายคลิปนะครับมันชอบเสียงรถมาตลอดเลยนะ เสียงรถเสียงอะไรนี่รบกวนตลอดเลยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าของ ก็เคยสั่งของตัว ไอ GoPro นะครับของ Steady ของ GoPro มาอยู่แต่ว่าตัวนี้จะเป็น iSteady Mobile ตัวนี้จะเป็นของ mobile โทรศัพท์มือถือนั่นเองก็ ใช้กับพวกผมจะมาใช้กับไอ Samsung นะครับ Samsung Note 20 ตัวนี้นะครับ แต่จริงๆแล้ว Samsung มันก็จะมี ตัว Stabilizer ภายในตัวของมันอยู่นะครับพวกโทรศัพท์นะ แต่มันไม่เพียงพอนะครับไม่เพียงพอนะ เพราะนั้นเวลาผมมาใช้ของไอ้ Smooth X ก็ไม่พอนะครับ ภาพก็ยังสั่นไหวแนวขึ้นลงอยู่ มันไม่นิ่งครับมันดูแล้วมันไม่สบายตานะครับ ก็เลยถ้า เอาตัวนี้มาเสริมตัวนี้ก็ ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,300 ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 2,300 ตัวนี้ สมัยก่อนแพงมาก ตัวหนึ่งก็ 7-8 พันสมัยก่อนนะครับแพงเดี๋ยวนี้นี่ ราคาจับต้องได้นะครับราคาไม่แพงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะ ครับก็จะมารูปแบบมาเป็นกล่องอย่างนี้นะครับโอ้สวยงามเดี๋ยว ผมชอบแพ็กเกจมันครับเดี๋ยวนี้ของจีนนี่มาตรฐานนะ ถ้าทำเป็นแบรนด์ตัวเองเลยเนี่ยมันจะมาตรฐานนะครับ ทำเป็นแบรนด์ของตัวเองเลยเนี่ยจะมาตรฐานของจีนนะ แต่ถ้าไปก๊อปแบรนด์อื่นมานี่มันไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ทำแพ็กเกจมาอย่างดีเลยครับ สวยงามเลยโอ้เป็นกำมะหยี่แข็งเลยนะครับ กำมะหยี่อัดโฟม แต่ก็มันมีความเทอะทะไหมมันก็มีเราอาศัยว่าเราก็ เอาไปถ่ายโอ้ใหญ่อยู่นะด้ามใหญ่มากเลยครับ ด้ามโคตรใหญ่เลย เอาไปถ่ายกรณีเราไปเที่ยว วัดวาอารามทิวเขาชมธรรมชาติ แต่ถ้ากรณีเราไปตลาดเราก็ใช้ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ตัวใหญ่ถ้ากรณีเราอายนะเราอายจับ เพราะบางทีมันด้ามใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็แล้วแต่หน้างาน เราเลือกใช้เอานะครับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่คนเยอะๆเราอายเราก็ไม่ใช้แล้วก็ ไปใช้ตัวอื่นที่มันเล็กๆครับแต่ว่า ถ้าเราไปเดียวๆไม่ค่อยมีคนเยอะอะไรเงี้ยเราไปถ่ายในสถานที่ วัดวาอารามสถานที่แบบต้องการชิ้นงานที่มันมีคุณภาพสูง ต้องการความนิ่งอันนี้เราก็ ค่อยเลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับมันก็ถือว่าไม่แพงตัวนี้ แต่ผมดูแล้วสำหรับคลิปผมก็ ยอดคนดูคลิปผมไม่ค่อยมีหรอกครับยอดดูนะน้อยไม่ถึง100หรอกครับคลิปผมนะแต่โคตรลงทุนเลย ช่องผมนะไม่ใช่ โคตรลงทุนเลยทั้ง GoPro 10 ทั้งสมาร์ทโฟนทั้ง gimbal เนี่ยนะ gimbal ของสมาร์ทโฟนโคตรลงทุน แต่ยอด sub นะเป็นแสนเกือบแสนแล้วครับยอด sub เกือบแสนแล้วแต่ไอยอดคนดูเนี่ย50 กว่า แต่ละวิวผมยังงงแล้วอะไรวะ ทำไมมันมา sub อย่างเดียวเหลือไม่ดูเลย ไม่มียอดวิวแต่มียอด sub ไอยอด subscribe เนี่ยไม่รู้จะ sub ทำไมใช่ไหมล่ะไม่ต้องมา sub ก็ได้อะต้องการยอดวิวนะ ช่องผมนี่เป็นช่องที่แปลกครับไอคนดูไม่มีหรอกยอดวิวแต่ละวิว100 120โอ้โหนี่สุดยอด120แต่ไอ ยอด sub ไม่รู้มาจากไหนนะครับใครมาแอบ sub ใครมาแกล้งก็ไม่รู้นะครับ นี่สุดยอดเลย เรามาดูโอ้ใหญ่นะครับถือว่าใหญ่นะตัวนี้ใหญ่ ถือว่าแต่ว่าถนัดมือดีครับผมนี่โอ้ต้องใช้กับ โทรศัพท์เครื่องใหญ่ละตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้นะครับตัว ตั้งตัวนี้ไว้ด้วยโอ้โหนี่ สาย USB สายชาร์จนะครับมีมาให้ด้วยนะครับ โอ้ ที่กันชื้นก็มีนะครับ hohem ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับถือว่าใหญ่นะ ใหญ่มากเลยนะครับ ผมจะย่อภาพมาเห็นชัดๆเนี่ย นี่นะครับผมนี่สุดยอด จับดูสิก็ไม่ใหญ่เกินไปนะ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเวลาเราถือไปไหนมาไหนก็ถ้าเราไปทำงานเราอย่าไปติว่ามันใหญ่นะครับเอาคุณภาพดีกว่า ถ้าเราอายก็ไม่ต้องไปถ่ายไม่ต้องไปทำคลิปมันแหละครับเราจะอายกล้องอะไรก็ เอาไปถ่ายเล่นๆไว้ดูคนเดียวแต่ว่านี่เราต้อง ลงทุนเราต้องทุ่มเทไม่ใช่เหรอครับ ทุ่มเทกับงานให้งานออกมาได้คุณภาพใหญ่กว่านี้เราก็ต้องแบกใช่ไหมล่ะเพราะเราเป็นนักถ่ายอย่างนี้นะครับเราก็ต้องคิดแบบนี้เราจะได้สบายใจ แต่ตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้มาทดสอบก่อนนะครับเนี่ย ไอตัวนี้นี่ผมก็จะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ไอโทรศัพท์ตัวอย่างเฉยๆนะเอามาลองดู โทรศัพท์ตัวอย่างมาลองดูก่อนฉีกเลยไหม โอ้นี่ฉีกเลยนะ โอเคสุดยอดเลย มีรูปแบบด้วยเอามาติดไว้ไหนดีละติดไว้ตรงนี้เสียดายของ แปะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเสียดาย ไม่อยากทิ้ง ของเขาสวยนะครับ ตรงไหนอีก โอ้ เดี๋ยวนี้พัฒนาดีนะครับ hohem นะผมก็ดูในคลิปแล้วผมก็ ลองไปซื้อมาใช้ดูเฉยๆนะครับ ที่เขาโฆษณาในคลิป โอ้ป๊าบนี่ ไม่ใหญ่แล้วครับพอดีนะ ไม่ใหญ่ครับเห็นไหมครับได้แล้ว นี่เพราะนั้นเราก็ต้องดันเอาให้มาชนมาให้สุดก่อน เอามาให้สุดก่อนนะครับป๊าบอย่างนี้ ถ้ามันตกแล้วเราก็ปรับมันจะมีตัวปรับตรงด้านนี้อยู่นะครับ ปรับมาโอเคขยับเอาตัวนี้สามารถปรับได้ ตั้ง balance ก่อนทุกครั้งนะครับเราต้องตั้ง balance ก่อน ปั๊บโอเคนะครับ ตั้ง balance ให้มันสมดุลก่อนที่เราจะเปิดเครื่องถ้าเราไม่ตั้ง balance มันจะไปกินมอเตอร์นะครับมันจะไปกินมอเตอร์ โอเคปั๊บนี่ได้แล้วนิ่งแล้วดี balance แล้ว เห็นไหมครับปล่อยมันก็ ล็อกหน่อยหนึ่งได้แล้วครับ นี่ โอเคสุดยอดเลยนี่ผมก็จะยังไม่ได้ทำการ เดี๋ยวจะลองเปิดปุ่ม power ดูก่อนนะครับ กดปุ่ม power ดูสิ กดตัวไหนล่ะปุ่ม power สีแดงๆตัวนี้นะครับกดปุ่ม power ไม่ติด ไฟไม่มีหรือเปล่า เปิดไม่ติดนะครับปุ่ม power อ้าวไม่มี สงสัยไฟไม่มี สงสัยต้องได้ชาร์จก่อน ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชาร์จก่อนนะครับโอ้ ไม่มีไฟครับก็ทำการชาร์จก่อนครับ ต้องชาร์จไว้จริงๆต้องชาร์จประมาณ2ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะชาร์จไปเรื่อยก่อนนะครับ ครับนี่หลังจากที่เราชาร์จเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาปลดสายชาร์จก่อน ครับ เกือบเต็มแล้ว โอเคนะครับ จะมาทำการเปิด power ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เปิด power ครับโอเคไฟเขียวติดแล้วนะครับ สงสัยต้องกดแช่ไว้นะ ปั๊บโอเคนะครับได้ละ ได้นะครับอันนี้จะเป็นโหมดล็อกนะครับ จะเป็นโหมดล็อกได้แล้วนะครับ โอ้น่าจะนิ่งพอดูอยู่นะครับนะ ถือว่าโอเคนะ น่าจะนิ่งอยู่ครับโหมดล็อก หน้าจอทีนี้ก็ จะมีปุ่มตัวนี้นะครับ ปั๊บอันนี้ก็ยังล็อกอยู่อันนี้ follow นะครับ กด2ครั้งจะเป็นปุ่ม follow อันนี้จะเป็น pan tilt นะครับตัวนี้นะ tilt นะครับอันนี้ก็จะเป็นปรับ pan tilt นะครับตัวนี้ โอเค ปรับลงหน่อยนะครับ เป็นปุ่ม follow นะครับ ปกติเวลาเราถ่ายคลิปแล้วก็ใช้ โหมดตัวนี้แหละครับ follow นี่แหละครับในการถ่าย ก็คือจะใช้ในของกดครั้งที่2นะครับ นี่ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ น่าจะ smooth พอดูแล้วครับ ก็ถือว่าเหมาะมือนะครับ อันนี้เร็วนะครับถ้า กดตัวนี้ก็จะเร็วขึ้นตัวนี้นะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนั่นเอง โอเค น่าจะล็อกภาพได้ดีอยู่นะครับ สุดยอดเลย ใช้งานไม่ยากครับใช้งานแค่นี้แหละเราเวลาเราใช้ก็ ใช้แค่ follow ก็พอกรณีเราถ่ายคลิปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ทิ้วลงหน่อยนะครับ โอเคใช้ได้ครับเดี๋ยวทดสอบ โอเคได้แล้วนะครับ ปรับไปด้านหน้าสิ โอเคนะครับ ได้ภาพแล้ว สวยงาม ล็อกหน้าจอขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับโอเค นิ่งนะครับ อันนี้ follow นะไม่ใช่ล็อกนะจะเป็นปุ่ม follow ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ปั๊บ ล็อกนะครับอันนี้ล็อกหน้าจอเห็นไหมครับ หน้าจอนิ่งเลย หน้าจอนิ่งเลย ล็อกหน้าจอนะครับ ไปซ้ายไปขวาก็ล็อกนะครับทีนี้ ล็อกหน้าจอสุดยอดเลยครับ สมราคานะครับ 2,300 ตัวนี้นะ สุดยอดเลย อันนี้ผมก็จะลองทดสอบ ถ่ายด้วยนะครับตอนนี้มันเอียงๆอยู่ นะครับมันเอียงไปหน้าไปมันแบบยังไม่ตรงผมจะเปิด power นะครับ ปั๊บเปิด power ปั๊บมาเรียบร้อยแล้วครับ มาแล้วโอเค ตอนนี้ได้แล้วนะครับ โอ้สุดยอดเลย อันนี้จะเป็นล็อกนะครับเป็นปุ่มล็อก เป็นปุ่มล็อก พอปุ่ม follow ก็กด2ครั้ง โอเค2ครั้ง follow แล้วครับ โอเค2ครั้งก็ follow แล้ว DJI Mini 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดรนอันนี้ก็ เมื่อกี้ได้เพิ่งถอยชั้นมาใหม่เมื่อกี้ สังเกตที่แรกจะไม่มีนะอันนี้ก็จะใส่กระเป๋าใส่ DJ2 นะครับ โดรนนี้ก็จะเป็นกล่องอันนี้ก็แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ อันนี้ก็จะ GoPro 10 นะครับ เคส GoPro 10 GoPro 10 น่าจะเข้าวันนี้นะของนะผมจะรีวิวให้ดูนะครับ โอ้ไม่ใช่เศรษฐีนะแต่ว่าชอบเล่นนะครับ คือ ทำตามความฝันนี่แหละ นะครับ ซื้อไว้ชอบก็ซื้อนะครับ ไม่มีเงินก็เก็บหอมรอมริบซื้อเอานะครับ แอบซื้อให้เมียด่าแค่นั้นเองนะครับถ้าเมียรู้นี่ด่านะครับอย่างนี้นะ เพราะนั้นเราก็ต้องซื้อต้องแอบเอานะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเดิน วิ่งนะครับตอนนี้วิ่ง วิ่งแล้วครับ วิ่งกลับไปกลับมานะครับ วิ่งกลับไปกลับมาโอ้ได้อยู่นะ ว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ โอ้นิ่งอยู่นะ โอ้สอบนะครับ ไม้ gimbal ของเราโอ้สุดยอด โอเคครับยังไงต้องขอขอบคุณ สมาชิกที่ติดตามชมคลิปเดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันใน ครั้งต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ